สวัสดีครับ大家好กลับมาพบกับคุณเหล่าซื้อพี่กุยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนบทที่ สิบเก้า กันนะครับ เหลือสองบทสุดท้ายนะครับ บทนี้กับบทหน้านะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้จะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ มารยาทนิดหน่อยนะครับ คำแรกนะครับ เปีย เปีย เปียแปลว่าไม่ต้อง หรือแปลว่าอย่า มีคำสองความหมายนะครับเปียแปลว่าไม่ต้อง หรืออย่า สองอย่างนะครับ นะเป็นคำปฏิเสธนะครับอีกทีนะ เปีย เปีย นะนะครับต่อมา客气客气คำว่า客气ถ้าแปล นะครับก็จะ แปลได้ว่าเกรงใจ ซึ่งจริงๆแล้ว คำว่า客气มีมากกว่านั้นนะครับ เวลา เราจะพูดว่าไม่ต้องเกรงใจ พูดได้สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือ别客气别客气นะเวลามีคนพูดว่าเชี่ยเชี่ยขอบคุณเราก็ต้องพูดว่า别客气หรือ不客气不客气นะ别客气หรือ不客气ได้ทั้งสองแบบนะครับ ต่อมานะครับต่อมาต่อมา ออกเสียงตามนะครับ次次次อ่ะ次แปลว่าครั้ง นะครั้ง หนึ่งครั้ง一次สองครั้ง两次สามครั้ง三次เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งครั้ง一次สองครั้ง两次สามครั้ง三次นะนะ次แปลว่าครั้งนะครับ ต่อมานะครับ经理经理นะ经理แปลว่าผู้จัดการ นะครับไปตามธนาคาร นะไป พอถ้าไปหาพนักงานธรรมดาไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องเราก็ต้องไปหาผู้จัดการ นะเรียกว่า经理经理นะฮะ ต่อมานะครับ คุณผู้ชายที่เป็นมิสเตอร์นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่ามิสเตอร์นะครับ ต่อมานะครับ คุณที่เป็นผู้หญิงบ้างนะคุณที่เป็นผู้หญิงบ้างภาษาอังกฤษ จะเรียก Miss หรือ เอ็ม เอส ถ้าไม่อยากจะบอกว่าแต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งนะครับ นะ เราก็จะเรียกว่า小姐小姐นะออกเสียงเบานะครับ小姐นะไม่ออก小姐นะ小姐อีกทีครับ小姐นะออกเสียงเบานะครับ คุณผู้ชายเรียก先生คุณผู้หญิงเรียก小姐อ่า ต่อมานะครับ翻译翻译นะ翻译แปลว่าแปล เป็นคำกริยาแปลว่าแปล ถ้าเป็น คำนามแปลว่าล่ามหรือนักแปล นะครับนะเป็นได้ทั้งสองแบบนะครับคำนามและคำกริยา นะครับ翻译翻译นะ ต่อมานะครับ คำต่อมา外边外边外แปลว่านอก边แปลว่าข้าง外边ข้างนอกหรือด้านนอก นะครับ ต่อไปนะครับคำว่า ส่ง ส่ง แปลว่าส่ง นะครับ อีกความหมายหนึ่งก็คือแปลว่าให้ ถ้าแปลว่าส่งนะครับคือไปส่งคน เช่น ไปส่งคนที่สนามบินไปส่งคนที่สถานีรถไฟ นะครับ我去机场送朋友ฉันไปส่งเพื่อนที่สนามบิน我去机场送朋友นะฉันไปส่งเพื่อนที่สนามบิน ส่วนในความหมายของคำว่าให้นั้น我送你เช่น ให้ปากกาหนึ่งด้าม นะ我送你一支笔我送你一支笔นะมีสองความหมายนะครับความหมายแรกคือ ส่ง ส่งที่ไหน ส่งที่สนามบินส่งที่สถานีรถไฟ ความหมายที่สองให้ นะครับให้คือ我送你一支笔ให้ของ นะ ต่อมานะครับ以前以前以前แต่ก่อน อ่าแต่กี้แต่ก่อน นะ以前นะ ต่อมานะครับ คำนี้จำไว้เลยนะคนไทยชอบใช้หมาฝัน หมาฝัน ยุ่งยาก นะเป็นคำคุณศัพท์นะครับ สามารถเติมคำว่าเหินไปข้างหน้าได้ ยุ่งยากมากเหินหมาฝัน นะคนไทยใช้คนจีนก็ใช้ครับเหินหมาฝันยุ่งยากมาก นะ อีกทีครับ ยุ่งยากแปลว่าอะไรฮะหมาฝัน หมาฝันออกเสียงเบานะครับหมาฝัน เหินหมาฝันยุ่งยากมาก นะครับ อ่ะต่อมา不好意思不好意思 คำนี้ คือความหมายขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นะครับ นะความหมายขึ้นอยู่กับสถานการณ์ มีหลายความหมายนะครับความหมายแรกก็คือ ลำบากใจ นะความหมายแรกคือลำบากใจ เช่น เอ่อเขาให้ของเรามูลค่าสูงเกินไป ให้ทองห้าบาท นะสมมติให้ทองห้าบาทเราผู้เฮาอิส ลำบากใจที่จะรับ นะครับ หรือ ในบางสถานการณ์ผู้เฮาอิสก็คือเขินอาย ไม่กล้าเจอ นะผู้เฮาอิสนะ觉得不好意思เขินอาย หรือ อีกสถานการณ์หนึ่งเช่น เวลาเราไป กินอาหาร นะครับเหลือเรานั่งกินอยู่คนเดียว หมูกระทะนะไปกินหมูกระทะกับเพื่อน เดี๋ยวคนกินคนเดียวยังไม่อิ่มเลยเพื่อนจะกลับบ้านแล้วมีธุระ นะ不好意思ไม่ไม่กล้ากินต่อไม่กล้ากินคนเดียวนะกลับเพื่อนกลับเราก็กลับด้วยนะ不好意思นะฮะ นะต่อมานะครับ คำต่อมา不用不用นะแปลว่าไม่ต้อง ไม่ต้อง แล้วนี่มันอ่าสมมุตินี่มันดึกแล้วเดี๋ยวฉันไปส่งเธอที่บ้าน不用ไม่ต้องนะไม่ต้อง不用不用送นะ不用送นะไม่ต้องส่งเห็นไหม ต่อมานะครับ ตะกี้ขอบคุณไปแล้วใช่ไหมวันนี้ก็ต้องขอโทษ นะ ขอโทษพูดว่าไง对不起对不起นะขอโทษ นะครับอีกทีนะ对不起对不起เวลาคนพูดขอโทษแล้วเราตอบว่าอะไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ต้อง没关系没关系นะ对不起ตอบว่า没关系นะ没关系นะต่อมานะครับนะเราใช้กันเยอะมาก เรียกรถ打车เรียกรถในที่นี้หมายถึงเรียกแท็กซี่ก็ได้หรือเรียกเรากดเดี๋ยวนี้มีอะไรมีแท็กซี่ออนไลน์ใช่ไหมแอปหลายๆแอปนี่ใช้เรียกใช้เรียกออนไลน์นะครับใช้เรียกรถออนไลน์เรียกแท็กซี่ออนไลน์ไม่ว่าไม่อยากเรียกยี่ห้อเดี๋ยวเหมือนจะกลายเป็นโฆษณาให้เขานะฮะ打车นะเรียกรถอีกทีนะ打车นะ打แปลว่าอะไรที่เคยสอนเคย打คำเดียวแปลว่านะตีใช่ไหมไม่ได้เอามือเอาไม้ไปตีรถนะฮะแต่打车นี่เรียกว่าเรียกรถนะครับแปลว่าเรียกรถ打车นะ打车อ่ะต่อมานะครับร้อน热热ร้อน热นะเมืองไทยแน่นอน热ร้อนนะอากาศร้อนอีกทีนะครับ热นะครับต่อมาคำว่าช้า慢慢慢ช้าต่อมาครับคำตรงข้ามกับช้าก็คือเร็วนะคำว่าเร็วก็คือ快快快นะเร็วคนจีนเขาบอกว่าอะไรคนไทยทำอะไรช้าทุกอย่างนะ做什么都很慢นะมีเร็วอย่างเดียวขับรถคนไทยทำอะไรช้าทุกอย่างยกเว้นขับรถเร็ว快นะ泰国人做什么都很慢除了开车以外都很慢อ่าขับรถเร็วอย่างเดียวนะฮะอย่าขับเร็วนะครับขับช้าๆน่าจะได้ปลอดภัยโอเคนะครับเรามาเริ่มอ่ะฝึกประโยคกันสักหน่อยอ่ะ别客气ใช้ตอบอะไรครับ别客气นะไม่ต้องเกรงใจใช้ตอบอะไรฮะ谢谢นะเวลาพูด谢谢ตอบ不客气หรือ别客气นะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับถึงเพียงเท่านี้นะครับเนื้อหามีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เราก็ไปทบทวนเอานะครับไปฝึกประโยคฝึกแต่งประโยคฝึกเอ่อเปลี่ยนคำในประโยคของเราเองนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่บทหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ再见。